สวัสดีครับ ที่เห็นเนี่ยครับ สวยไหมครับ กรอบอร่อยมากเลยนะครับ จะบอกให้ เนี่ยครับ เนี่ยครับเขาเรียกอะไรนะ ลูกบัวครับ ลูกบัว ถามว่าได้จากไหนครับ เดี๋ยวผมพาไปชมครับ เดี๋ยวผมพาไปชมว่าได้จากไหนครับ ครับ ก่อนที่จะได้มาแบบนี้ครับ นี่เลยครับ เนี่ยครับที่เห็นตากไว้เนี่ยครับ เป็นเหง้าบัวแดงครับ เป็นเหง้าบัวแดงครับ ก็ ไปขุด เอาในหนองครับที่ห้วยธรรมชาติครับมา เราเอาเลือกเอาที่หัวที่มันแก่ๆครับ หัวที่มันแก่ๆหน่อย แล้วก็เอามาล้างน้ำให้สะอาดเลยนะครับ ล้างให้สะอาดเอาเมือกอะไรออกให้หมด แล้วก็เอามาตากแดดอย่างนี้ครับ เอาแต่ตากแดดไว้ก่อนพอตากแดดไว้ พอมันแห้งครับ แล้วเราก็เอาไป แช่น้ำไว้ครับ แล้วเราก็จะได้แบบที่ผมให้ดูเมื่อกี้นะครับ ออกมา เป็นต้นออกมาอ่อนๆครับโอ้อร่อยมากกรอบครับ กินกับน้ำพริกอะไรก็อร่อยครับ ส่วนถังที่แช่ในน้ำเอาถังแบบไหนก็ได้ครับ ที่สูงๆหน่อยได้ไปดูถังที่ผมใช้ครับ เดี๋ยวไปดูถังที่ผมใช้ครับ ข้างหลังครับ <laughs> ทำแช่อยู่ข้างหลัง เดินผ่านเข้าบ้าน อาจจะรกนิดหน่อยครับ บ้านหนุ่มโสดครับ รกนิดหน่อย โอ้เปิดน้ำไว้จะล้นแล้วได้ยินเสียงเลย นี่ครับ เดี๋ยวนะผมเอา สายยางออกก่อน ไอ้นี่เป็นบ่อในแดงครับ ข้างในในนี้ในบ่อนี้ก็ ที่ผมเคยทดลองเอาหอยเชอรี่มาเพาะดูครับโอ้เยอะเลยครับเนี่ย โตแล้วด้วยครับ เนี่ยครับผมอันนี้ข้างหลังอีกอันชุดหนึ่งแล้วก็ตากไว้อย่างเงี้ยครับแล้วเราก็เติมน้ำใส่ถังนี่ครับ เนี่ยครับเราเปิดน้ำใส่ถังแบบนี้ ไม่ต้องเต็มครับสักครึ่งหนึ่งเนี่ยถังเป็นถังดำอย่างนี้ครับ แล้วเราก็เอานี่หย่อนลงไปครับอันนี้ผมเพิ่งเอาออก เพิ่งจะเด็ดออกที่เห็นเมื่อกี้นะครับอันนี้ตากไว้ก่อน แล้วก็ข้างหน้าก็เป็นของอีกถังหนึ่งครับ คือเราทำให้กินเองได้กินตลอดครับกินกับน้ำพริกกินกันหรือถ้าไม่แช่ในถังดำแบบของแบบนั้นก็ขึ้นถังแบบนี้ก็ได้ครับเนี่ยถังสูงแค่นี้ก็ได้ครับ นะครับ เนี่ยครับใส่น้ำเข้าไปปล่อยเข้าไปเนี่ยครับ เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาให้กินได้กินเองครับเนี่ยครับ ถังแค่นี้ก็ได้ครับเนี่ย ถังไม่ต้องสูงครับแล้วก็ปิดฝาไว้ครับ แค่นี้เองเนี่ยแหละครับที่มา ที่ไปที่เอาเหง้าบัวแดงครับนี่ เอาในคลองในหนองเนี่ยครับในห้วยเนี่ยครับ เยอะครับนี่ ลงไปมุดเอาเนี่ยครับปกติน้ำจะเยอะมากแต่ช่วงนี้โอ้โห ฝนไม่ตกแรงมากครับเขาก็สูบน้ำใส่ข้าวกันจนน้ำเหลือนิดเดียวแค่นี้ครับ ลงไปเอาง่ายเลยครับนี่แหละ ที่เอา